บุ้ย แมงวันมาติ แมงวันมักปิ้งกบ กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ตี 5 ครึ่งพี่น้อง ตี 5 ครึ่งเฮามีแนวกินแล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นพาข้าววัดของแท้ กับผู้ใดติ นี่บาดนี้ พระเอกใหม่ของช่องเลย ป๋าบอกว่ามานี่ว่าซั่น ออตตาเนาะครับ บ่าวออตตาบอกว่ามาถ่ายคลิปนำข่อยแหน่ซั่น บ่าวมีก็ฟ้าวไปหาหยังอยากหยังกิน ฟ้าวเข้าวัดไปหาแม่ออกแม่ชีเพิ่น ให้เพิ่นหาหยังกินให้ ก็ได้มาแล้ว เจ้าของเพิ่นหนีไปกรุงเทพฯ เบิ่งหน้ากันไว้เด้อเจ้า กับป๋าหาญเนาะ มา ลุยป๋า
ก็ยังบ่ได้ปิ้งแต่เลิกปานนี้
กินอิหยังได้ก็กินลงไป เอามาพี้เรานั่นน่ะ ไปกินตรงเนี้ย ปิ้งกบ ปิ้งกบ ปิ้งกบใหม่
ๆ นั่งยังหั่น มานั่งแทรกเลยอยู่ผู้เดียว
ปิ้งกบ ซุปหน่อไม้ ปลาหมึก มาไอ้ ตี 5 ครึ่งคักๆ นี่
อิ่มแล้วทางไปที่
อ่อมกบก็มี ใส่บักบวบ เออ เอามาพี้ตั๊ว มันสิมีกับแกล้มกินติ บ่กินบ่เขา คอนลอนดิ
มันสิแตกทั้งบ้าน มันกินมันตายทั้งตัว
โอ้ย
แล้วเกือบกูไปใส่ไฟอีกบ้านคูณมัน คูณ
คักขนาดได้เอ๋ย มา เสียผมกินข้าวยามมื้อเช้ามันแซ่บเองดอก
เนี่ยก็แซ่บเบิดแล้วก็กินได้
น่ะ กบ
บ่เหลียว
บ่ครับ บ่มี
ปิ้งกบ ปิ้งปลา นึ่งอ่อมปลา อ่อมหมกหอย
หลาย
ซุปหน่อไม้
ปลาหมึกแห้ง อู้ มีแต่ตัวเป่งๆ ปลา ขอบคุณพาข้าววัดหลายๆ เด้อครับเด้อ ลองมึงแล้วบ่ โอ้ย ปิ้งกบ กินก่อนก็อิ่มก่อนดอกพี่น้องผม ผู้ซอยออดตาหนีไปกรุงเทพฯ
นำคนดีคนบ้าเนาะบาดนี้
ผู้ซอยออดตาหนีไปกรุงเทพฯ บอกข้อยอยากกินพาข้าวพระ ยี่นี่เป็นที่โด่งดังไปทั่วตำบลไผ่พาข้าวพระ <laughs> เดี๋ยวผมมาสมทบกับพ่อหยีมีกับแกล้มกับยายกิน งามปานหยังบ่ปลาเขา
เขางามนี่เขา
ปีนี้เห็นบ่
แม่น มันก็เผ็ดเนาะ มันก็แม่น่ามันก็งามเนาะ เขาปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ แล้วงามของกันนี่
ไฟมีแต่หญ้า หามัน
หญ้าบ่เคยมีอยู่
อ่อมกบใส่บักบวบ ห้วยแซ่บเด้ เพิ่นเฮ็ดแซ่บเด้ มาเอามา นั่ง
พอ พอ
เจ้าแม่ก็เห็นอีกอะว่าไก่กินเหล้าแต่บ่วันอยู่บ้านอีกอะ แม่ข่อยจะติดตามเจ้าอยู่เด้
บ่ บักตายมันสุดยอด บักตายมันคนโกว่าซั่นก็ได้ด้วย <laughs> ยังยามมันว่า โอ้ย ของอยากของกินดอกเนาะปะ บ่อยากบ่กินมันบ่ คันคนบ่นิยมมันบ่แพงปานนี้ดอกเหล้านั่นน่ะ มันก็ขายขวดละ 5 บาทเท่านั้นตัว แต่นี่ 70-80 บาทคนยังซื้อกินอยู่
มันเงินโง่มากเนาะ
ครับ เนาะ มันเหลือเฟือ
เราคนละ 70
นี่ครับ ปิ้งกบก็มีนะ เอามาทอด กินยาเขา
กูได้กินข้าวบ่เคยได้
เดี๋ยวก็เป็นผู้เลี้ยงเอง
สองมื้อแล้วกูไปกินข้าวเอง
กินนี่แต่อดมาเขายังไม่กินข้าวอยู่ เมื่อคืนหิว พากันหิวข้าว ก้อยเวทแล้วกินไปเถอะ
ผู้ใด ซัก แต่เก่าคันหิวข้าวไวแม่นบักซักเท่านั้นแหล้ว
บักซักเฮ็ดดีเลย บักซัก บักใต้เฮ็ดกับข้าวดีเว้ย
แม่นบ่
นี่
คันได้ไก่ได้แนวดีๆ ข้อยสิเอาไม้เฮ็ดซะดอก
หมอนี่ซ่า
ซ่าแต่ว่าได้เฮ็ดอยู่
เฮ้ย เฮ็ดดีกว่าหมดเลยมัน คันบ่เกี่ยมว่าเอา บักซักกับบักใต้
บ่
เออ ราดบ่กินพร้อม ต้องเฮ็ดสะอาดพร้อม
สะอาดพร้อมมันดี
มาของตัวเฮ็ดดี
รายการ
ตอนซื้อเหล้าให้กินก็ หมามาอีก มันจะเป็นบักพี่บ้าได้บัดจังหน่อย
ม่วนบ่
มึงว่ากูนี่เลย
ม่วน ใช่
ว่ากูไปทวนเนาะ เนาะที่ว่า บ่ว่าจั่งนั้นดอก อัน จานคู่ตาย
ดีเนี่ย ดอกบ่อยู่
แค่อยู่ดอกอยู่ ดอกไปสระบุรีนี่ดอก
ไผ ดอกนี่คือไผ
จานหำ จานหำ
เอ้า จานหำ แม่สำลา
แม่น
บ้านหยังสระบุรี
เฮ็ดงาน
ว่าไปจัก 2-3 แสนบ่เพิ่นว่า
ตกอับว่าซั่น บ่ไหวแล้วเอาไปก่อน ตกอับหนัก
ปั่นลงไปสลอด เดี๋ยวไอ้งัวก็เสียอีก
ใจจังน้อยก็เป็นจังได๋เนี่ย สร้างได้กงมาต่อไปนี่
อันบ้านสล็อตบอกว่าอยากให้มีจัก 10 ล้านเนี่ย
ของเขาเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เขาเป็นผู้เอา
เขา แม่นครับ เขาเป็นผู้เซตระบบ เขาเป็นผู้เล่น แล้วเขาคือว่าเขาจะไปสู้เขา มันบ่ได้เลย เชื่อผมโลด บ่มีทางได้ บรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวบ่าวมีภาพเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีภาพเบิ่ง เอา เว้าอยู่นี่เจ้าพ่อไผก็ว่าเขาเป็นบ้าเบิดบ่ป่าอยู่นะ ทางเส้นนี้ไปบ้านนาเลียง ไปบ้านดอนกวาง เส้นทางนี้เดี๋ยวไปนาโป่งที่เข้าในเมือง ไปทุลุร้อยเอ็ดสารคามพี่น้อง เลี้ยวมานี่ก็โคกคำหวานบาดนี้พี่น้อง ที่สิงสถิตของหมู่เฮาชาวร็อกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละบรรยากาศของเฮา ตอกไป ตอกได้ตอกไป โป่งไปเอามาก่อนเราละยังกินก็ได้ ยามมื้อเช้ามันก็แซ่บ ยามมื้อเช้าเดี๋ยวกินข้าวก่อน
มันกินยังไม่แซ่บแม่นบ่ ไปบ่ทันอิ่ม
ทีมงานเฮาอีกคนหนึ่ง
บ่แม่น
ไอ้ทีมงานกาแฟบ่ ทีมงานกาแฟ มาไอ้มา
จบ เงิน 100 นี่กาแฟมาหาซอง ซองละ 20 เอง
มันน้อยเนาะ
เจ้ากินอยู่เอง
บ่
บ่มี กินอยู่ แต่ว่าโดนมันยังกินอยู่
เอาให้เราอีกเนี่ย
มันบ่
บ่ บ่
มันบ่กินนี่คือเขา นี่มันเหมือนมันกิน ถือว่า
ดีแล้ว ไม่ให้กิน
มันหลายจริง
มันงัดก้นเหยื่อให้มันเจ้าหัวกว่านี้อีกก็บ่ไหว ทีมงานเฮาสิทยอยมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคอกาแฟ หรือว่าคอเหล้า สิวางอยู่นี่บ่เนาะป๋าเนาะ
มีหอดข้อวิตามินซี
กบเหรอ
วิตามินซี
อ๋อ
มึงจักบ่วิตามินซี
วิตามินซี
เออ
มันเป็นจังได๋
เอาจักวิตามินซีเม็ดสีใดมึงว่าวิตามินซี
สีส้มตัว
นั่นแหล้ว
มันหยังบาด
เอา มันมีสนอกอยู่นี่
โอ้
โอ้ยเนาะ ข้อวิตามินซีก็มี
วิตามินซีของสีส้ม
ไปหาไปกินข้าวก่อน
กินกาแฟก่อน กาแฟไฟก็มี
บ่เกี่ยวกันนะนี่ ตี 2 ปุ๊บไหม คันว่าที่เราอันลุกปั๊บ
<laughs> มายามแลงมาหลวนมา กูพร้อม
อย่ามา พร้อมเสมอนี่
บางๆ สิ
บ่มาก็โทรนำบัด
เห็นบ่
คือเก่าอีกแล้ว
คือเก่าแล้วมันคือเก่าอีกแล้วกูว่ามัน
จะไปส้มไผล่ะมัน
นี่ว่าสองคนส้มกันเองล่ะ
บ่เอาเลยมันหนักแล้ว
เจ็บปีกกูล้มไตมึงแม่ง
มื้อนี้มื้อเขาเอิ้นมื้อเข้าพรรษาบ่ปะ ไปว่าสิไปเอาซี้นแล้วมาว่าอยู่นี่เอาตรงๆ มันบ่มี มีหมูสองถุง นำพ่อก้อนทอง ซี้นบ่มี มีหมูสองถุง เขาบ่ขายบ่มื้อนี้
แม่น
เออ
ขายที่นู่นบ่ มื้อครั้งก็หมู่
คันมันเสี่ยต่ายบ่ไป ผมก็มาอยู่ดีเรียนนี่ผมก็ถือมาอยู่ดี
มื้อครั้งก็หมู่ดิมื้อนี้ หยังก็บ่เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้จักแนว เฮ็ดก็ถืกจับเลย ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้ อัน
แล้วบ่ค่อยไปใส่กินนู่นบ่ได้เด้อ
เอ้ย เกี่ยวกับฆ่าสัตว์นี่ ไอ้ยังก็ผิด
กินเหล้าบ่ผิด
ฆ่าหมู ฆ่าไก่ ฆ่า
กินเหล้าบ่ผิด
บ่ได้ฆ่า
ฆ่าหมู ฆ่างัว คนละนั่น
ของก็ฆ่าบ่ได้
ไม่ว่าไปตัวครับเจ้า
ได้อยู่ดอก
ฆ่าของมันก็เอาทุกอย่างก็ดึกไปเลย มันขึ้นสองดอก
สามมื้อเว้ย เดือนหนึ่งแล้วกู เป็นไงบุญ มันสิขอบ่คือเขานี่ ในออกข่าวเมื่อวานบ่
มันจังได๋
ขอเบิ่งหีเมีย มันบ่ได้
หามึงหีเมีย เมียไว้เบิ่ง
เมียไว้เบิ่ง ผิดกันแล้ว
วันกิน
กันหมดแล้ว โอ้ย คนที่มีตัว สีทางศรีสะเกษพุ่นละ ทางบ้านมึงพุ่นละ
เอ้า เสี่ยต่ายจะอยู่ศรีสะเกษบ่
เออ
บ่ไปทั่วเนาะ
โอ้ย เบิ่งหน้าตาทรงคนแล้วว่ามันคนสิไปทางนั้นดี คันร้อยเอ็ด เนี่ย ข่อยเสี่ยวร้อยเอ็ด สารคาม อุบลนี่เป็นไปได้ เออ
ยโสทั้งแท่งแล้ว
ทุ่งนาโอกนี่แหละ
มันท่งไปยัง
บ่ว่ามันท่งคัก มันเจียบๆ
น้องต่อ
ท่งไปหั่นแหละ เออ
ดอนกระยอม
น้องต่อดอนกระยอม
เอากูว่าน้องเป่าดอนกระยอมบ่แม่น
น้องต่อ ชื่อน้องต่อไปบ้าน
โอ้ บ้านอันโน่นอีหยังก็โน่นนี่นั่นน่ะ
โน่นนี่น่ะ
โอ้ย
บ้านแมว
ผู้ใดไปตั้งชื่อว่าโน่น โน่นหีง่าง
เจ้า
เขาเจ้าอยากเฮ็ดดอก มันจังซื่อ มันจังม่วนนั่น บ้านโนนหีง่าง
ก็โนนโพนละ
มันก็ได้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ คันว่าหีง่าง คันว่าบ้านโคกสำราญก็ได้หีหน่อย
เดี๋ยวโคกสวัสดิ์ดอน โคกเซ็กยังหนัก
<coughs> ทางนี้มันโคกเซ็ก นี่มันโคกเซ็ก นี่ ฟากสาวโอ ฟากสายใหญ่ไปหั่นน่ะ เขาเป็นมันโคกเซ็กนั่น ผมก็ว่ามันโคกสวัสดิ์บ่ได้เด้
ขอบคุณทุกไลค์ทุกช่องทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมไปต่อบ่ได้ อื้อหือ ลามกมาเต็มเลย <laughs> จ้องนี่ มีแต่บักจันทบาลครับ ไปเฉียงหน่อยเต็มเลย ไปเฉียงหน่อย ไปเฉียงใหญ่ ไปต่อบ่ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาหาบ่าวออตตา จะมาเจอเสี่ยต่าย มาเจอป๋าหาญคือเก่า นัดกันกินข้าวตี 5 พี่น้องผม ตี 5 เฮามานัดกินข้าว กินข้าวครับ พาข้าวพระเนาะพี่น้องเนาะ EP ที่ 51 จวด